สวัสดีค่ะ Good afternoon. Voice of Vowels เสียงของสระนะคะ ตอนที่สาม เสียงของสระอาจเกิดจาก สระตัวเดียวหรือสระสองตัว หรือว่าเกิดจากพยัญชนะผสมกับสระตัวเดียวหรือสระสองตัวก็ได้นะคะเช่น เสียงแอนะคะ เกิดจาก A นะคะ เสียงแอที่เทียบสระแอของไทยเรานะคะ เกิดจาก A เช่น cap นะคะ หรือว่าหมวกแก๊ป เสียงแอเกิดจาก A R E เช่น care ค่ะเสียงแอเกิดจาก chair เกิดจาก A R air เช่น chair เสียงแอเกิดจาก A Y E R เช่น player เสียงแอเกิดจาก E R E เช่น there เกิดจาก E R E A R เช่น where เสียงเอเทียบสระเอของไทยนะคะ เกิดจาก A เช่นเอที่แปลว่าหนึ่งนะคะเอ life นะคะ มีชีวิตอยู่ เกิดจาก E เช่น the เสียงเอเกิดจาก E R เช่น father ค่ะ เสียงเอเกิดจาก O เช่น tonight เสียงเอเกิดจาก O เช่น memory ค่ะ หรือว่า purpose เสียงเอเกิดจาก O U R เช่น labor เสียงเอเทียบสระเอของไทยนะคะ เกิดจาก E R เช่น hurt เกิดจาก I R เช่น girl เกิดจากเกิดจาก O R เช่น world world เกิดจาก O I O เช่น colonel เกิดจาก U R เช่น shirt เสียงเอเกิดจาก O U R เช่น journey เสียงเอเกิดจาก U R เช่น courteous เสียงเอเกิดจาก E R E เช่น were voice นะคะ voice of vowels เสียงของสระนะคะ อาจเกิดจากสระอย่างเดียวแล้วเกิดจากสระผสมกับพยัญชนะก็ได้นะคะ ก็มีการใช้ประมาณนี้ ยังมีอีกนะคะ และจะนำมาแชร์ให้ให้ดูอีกนะคะ ก็มั่งมีสีสุขไม่เจ็บไข้นะคะ มั่งคั่งร่ำรวยสุขภาพดี